โอเค ค่ะสวัสดีนะคะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ มื้อนี้มาพบกับจุ๋มในคลิปอย่างบ่ฮู้แต่ว่ามันเป็นวันที่ 20 นะคะ 20 มกราคมนะคะคศ 2024 นะคะ ตอนนี้จุ๋มจะไลฟ์สดช่องมีดแหนบนะคะ ช่องมีดแหนบนะคะ จะเป็นการไลฟ์สดนะคะ แต่ อีกช่องหนึ่งจุ๋มจะทำเป็นคลิปนะคะ เพราะว่าบางวันนะช่องมีดแหนบจะ ได้โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งที่แบบมีปัญหาหน่อย เสียงกับตะกุตะกะนะคะ แล้วก็จะมีแบบ ภาพสะดุดด้วยนะคะ มันเป็นกับโทรศัพท์นะคะ ใกล้เจ๊งเลยเนาะ นี่ไลฟ์สดเลยนะคะ ช่องมีดแหนบนะคะ ลูกค้าช่องมีดแหนบเข้ามานะคะ สวัสดีนะคะ ลูกค้าช่องมีดแหนบนะคะ มีดแหนบจุดนี้นะคะ เข้ามารับชมนะคะสองท่านนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ มาเดี๋ยวจุ๋มจะขายของก่อน สินค้าจะเป็น เหล็กแหนบกับเหล็ก SUP9 นะคะ ตีรองขึ้นรูปนะคะ ชุดมาตามสูตรของช่างนะคะ จะเป็นด้ามไม้พยุง 1 2 3 4 5 4 3 1 3 1 3นะคะ มาเดี๋ยวจะให้ดูก่อนนะคะ ซีให้ฝากกดอันนั้นการบอได้นะสวัสดีลูกค้าทั้งสองท่านนะคะ คุยได้นะคะ ติดตามได้ว่าจุ๋มคุยแล้วก็ไลฟ์สด ฝั่งนี้เนาะฝั่งนี้จะเป็นทำคลิปนะคะทำคลิปแล้วจุ๋มจะใส่ราคานะคะ ใส่ราคาแล้วก็ทำภาพมีดแต่ละเล่ม ตัดบทใส่นะคะ ราคามีดตอนที่จุ๋มไลฟ์สดเมื่อคืนนี้จุ๋มไลฟ์สดไปแล้ว นะจุ๋มแจ้งก่อนนะคะ เล่มนี้เล่มที่1นะคะโบวี่นะคะ ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ 12 นิ้วนะคะ ด้ามไม้พยุงนะคะ กัดทองเหลืองนะคะ กว้างสุดนะคะ จะอยู่ที่ 2.3 นะคะ สันหนาเล่มนี้จะอยู่ที่ 6 มิลนะคะ ด้ามยาวนะคะ ด้ามยาว 5.8 นิ้วนะคะ จะทำเป็นร่องเลือดทะลุนะคะ ร่องเลือดทะลุนะลูกค้าดูก่อน นะ ร่องเลือดทะลุนะคะตรงนี้สันหยักนะคะ เล่มนี้ไม่มีฝักนะคะ เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะ 2,590 นะคะ รวมส่งไปทางเพิ่ม 100 นะคะ แต่ถ้าใครลูกค้าท่านใดอยากได้ ฝักทักมาหาจุ๋มตั้งห้านะคะ เบอร์โทรกับเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะคะ แต่ต้องขออภัยนะคะ เล่มนี้มีลูกค้าซื้อแล้วนะคะ แต่ว่าจุ๋มแจ้งลูกค้าแล้วขอทำคลิปก่อนนะคะ ซื้อแล้วนะคะ เล่มนี้นะคะ สามารถสั่งทำได้นะคะ งาน handmade นะลูกค้า ลูกค้า คนที่เพิ่งสั่งของจุ๋มไปส่งไปเมื่อวานนี้นะคะ ไปประจวบคีรีขันธ์นะคะ นะเดี๋ยวจุ๋มจะไลฟ์สดอีกช่องนึงแล้วจุ๋มไปแจ้งชื่อลูกค้าไว้อยู่โอ้เรียบร้อยแล้วค่ะพร้อมส่งเดี๋ยวจุ๋มทำคลิปก่อนแล้วจุ๋มก็จะจัดส่งให้เลยนะคะมา เล่มนี้นะคะ 2,590 นะคะรวมส่งไปทางเพิ่ม100ไม่มีฝัก ด้ามไม้พยุงนะคะ12 นิ้วนะคะ สามารถสั่งทำได้นะคะเล่มนี้ขายแล้วนะคะขอบคุณค่ะ มาเดี๋ยวนี้เล่มนี้โสดปุ๊บเล่มนี้จะเป็นลัมโบ้นะคะ ลัมโบ้นะคะ เป็นลักษณะอย่างนี้เลย ให้ดูชัดๆนะคะ ทั้งไลฟ์สดนะคะสวัสดีลูกค้าทั้ง 10 ท่านนะคะช่องวิทแนบเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าลูกค้าเข้ามาเบิ่ง ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่12 นิ้วนะคะความกว้างนะคะจะอยู่ที่ 2.8 สันหนาเล่มนี้จะอยู่ที่ 5.5 มิลนะคะด้ามยาวนะคะ 5.9 ด้ามจะทำเป็นข้อหยักแบบนี้นะคะเห็นไหมเป็นคลื่นแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะตรงนี้เนาะ ด้ามไม้พยุงลายสวยนะคะลายตัวแผ่นเดียวกันแต่เล่มนี้จะไม่มีฝักนะคะ ไม่มีฝักเหมือนกันนะคะ สันตรงกลมสวยเมื่อคืนนี้จุ๋มทดสอบกรีดแล้วนะคะ กรีดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปจุ๋มจะใส่วิกแล้วนะ <laughs> ลายสดส่งมิเนียอย่างเดียวนะคะ เล่มนี้ไม่มีฝักนะคะ 1,990 รวมส่งไปทางเพิ่ม100มาเล่มนี้หัวปลาดุกมะเขือยาวนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ 12.5 นิ้วนะคะความกว้างนะคะจะอยู่ที่ 2.7 นะคะสันหนาเล่มนี้จะอยู่ที่7 มิลนะคะด้ามยาวนะคะ ด้ามยาว 5.6 นิ้วนะคะไม่มีฝัก ปลารด ไอโซ่ปลายบัวนะคะ ทรงปลายบัวนะคะ ให้ดูแล้วนะคะ1890นะคะรวมส่งไปทางเพิ่ม100เล่มนี้ทีนี้ จะเป็นทรงแคมป์นะคะแคมป์ ตั้งป่าเข้าแคมป์เลยนะคะลูกค้า นะคะ ด้ามปลายเหล็กนะคะ ปลายเหล็กนะคะสวัสดีลูกค้าทั้ง14ท่านนะคะช่องมีดแหนบจุมมินะคะ แล้วก็จุ๋มกำลังอัดคลิปด้วยไลฟ์สดด้วยนะคะ เล่มแรกมีลูกค้ารับไปแล้วนะคะแต่ว่าจุ๋มขออนุญาตลูกค้าแล้วค่ะขอทำคลิปก่อน เดี๋ยวแพ็คส่งวันนี้เลยนะคะไปทางประจวบคีรีขันธ์นะคะบุยนะคะ 2,590 นะคะไม่มีฝัก เล่มนี้นะคะความยาวของใบมีดจะอยู่ที่ 12.5 นิ้วนะคะความกว้างจะอยู่ที่ 2.6 สันหนา 6 มิลนะคะด้ามยาวนะคะด้ามยาว 5.7 นิ้วนะคะไม่มีฝัก มันยากตรงที่เฮดไลน์นี่แหละลูกค้าเออนะคะ ปึ๊บ ให้ดูชัดๆฝั่งกล้องนี้คือไลฟ์สดนะคะไลฟ์สดเลยฝั่งนี้คืออัดคลิปนะคะ มาลงท้าย1890นำกันหมดเลย แต่ส่วนเล่มนี้นะคะ ทรงไอ้พื้นๆง่ายๆนะคะประดู่ลมไฟนะคะ ขัดทิ้งผิวไฟปกตินะคะ แต่ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่13นิ้วนะคะความกว้างจะอยู่ที่ 2.5 นะคะสันหนา จะอยู่ที่7มิลนะคะด้ามยาวนะคะ 5.6 นิ้วนะคะ1590นะคะตามสภาพ แต่ว่ามันเป็นเล็ก มีดที่เราเพิ่งทำเสร็จทุกอย่าง ตามแบบตามขนาดนะลูกค้าเข้าใจว่ามันเป็นตามสภาพคือถ้าลูกค้าอยากได้แบบว่างานสวยสวยพร้อมใช้งานนะคะราคาก็จะอีกแบบนึงนะคะแต่ว่าเน้นใช้งานอย่างเดียวไม่เน้นสวยงานก็จะอีกแบบนึงนะคะแต่ว่าสินค้าก็ได้มาตรฐานเหมือนกันหมดนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าชอบแบบไหนนะคะมาเชเต้นะคะมาเชเต้ สันตรงนะคะ ฉลุลายรังผึ้งนะคะเล่มนี้นะคะ เห็ดลายพญานาคหรือว่ามังกร แล้วแต่นะคะสันตรงแบบนี้เลยทรงตรงแบบนี้นะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ 12.5 นิ้วนะคะความกว้างนะคะจะอยู่ที่ 2.4 สันหนา 7 มิลนะคะด้ามยาวนะคะ ด้ามยาวยาวยาว 5.6 นะคะ นะคะ พร้อมฝักนะคะฝักประดู่ลมไฟ ซากะไปแล้วก็ไปเลยนะคะสร้างไม่ก็ได้นะคะลูกค้าพอดีทำให้มันยวดนี่มันถึงจะสวยไม่จังบดานนะคะ เล่มนี้พร้อมฝักนะคะ169เอ้ยบ่แม่น2690รวมส่งไปทางเพิ่ม100นะคะ พร้อมฝัก 12.5 นิ้วแม่นบอก จะสิพอละเพราะว่าเดี๋ยวทำคลิปนำเดี๋ยวมันจะเวลา ตัดภาพเข้า มันสิช้า โทรศัพท์มันจะมีปัญหาหลายกว่านี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะผิดพลาดกันใดจุ๋มต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจุ๋มมีสวัสดีค่ะบ๊ายบาย